แม่เจ้าอยู่กับเจ้า BMW M พัน R นะครับผม ฮะ ฮะตัวนี้นะครับมันจะเหมือน S พัน R เดียว มันก็คือ S พัน R เดียวแต่ว่าอยู่ในตระกูล M พัน นะครับผม คือมีของแต่งให้นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคร่าวๆแต่งอะไรไปบ้างนะครับผม ของแต่งที่มีให้กับตัวรถก็จะเป็นชิวหน้า pure carbon เป็น pure carbon หมดเลยนะครับผม บังโคลนหน้า pure carbon นะครับ ล้อ <laughs> ล้อเป็นล้อ pure carbon นะ นี่ wing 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 มี wing ด้วย ปีก โอ้โห มิติใหญ่มากทุกคน wing คาร์บอนนะ ลายก็คือเป็น M เลยนะครับ เครื่องยังเป็นมาตรฐานเดียวกับ S พัน R หรือ S พัน R ก็คือเครื่องเดียวกันกับตัว R แรงม้าเท่ากันประมาณนี้นะครับ เกียร์โยงตัวเกียร์โยงจะเป็น M นะครับผม ฮะ ทรงจะคล้ายๆเป็นกิเลสนะ คล้ายๆกิเลสน่าจะเป็นแบรนด์ของกิเลสด้วยนะครับผมที่ทำให้นะครับ พักเท้านะ ที่วางขาดีกว่า แต่งนะผมเป็นตัวแต่งนะครับ บังโคลนหลังบังโซ่ pure carbon นะครับ ท่อ Akrapovic เหมือนเดิมนะครับ Akrapovic ตูดได้ตูดใหม่นะ ท้ายใหม่ ท้ายใหม่นะ นี่ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นสกรีนคำว่า R นะครับ แล้วส่วนคาร์บอนครอบถังข้างถังนะครับผม pure carbon นะ อะไรที่บ่งบอกความเป็น M ด้วยนะ เลเซอร์ M พัน R BMW นะครับผม แล้วส่วนนี้กุญแจ keyless นะผมมี keyless แล้วนะ push start เหมือนรถยนต์เลย ก้านเบรกก้านคลัตช์ M นะครับผม กระจกมองข้าง M นะครับ แต่ว่าใครที่ได้ไปก็น่าจะถอดออกนะครับ นี่ประมาณนี้ ปั๊ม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 เป็น M เป็นปั๊มแบบใหม่นะครับผม โช้คเป็นมาซอกกี้เหมือนเดิมนะครับ บังสเตอร์หน้า pure carbon เป็น pure carbon ที่โคตรบางบอกเลยบางมาก เราทำคาร์บอนเองเราแบบว่า โอ้โห คือคาร์บอนงานนอกเขาจะแบบว่าเน้นสุดนะครับผม นี่โช้คโช้คหลังเป็น sub tank นะครับผม เขาเรียกว่าสปริงสีฟ้านะครับ บังโซ่ฝั่งบังโซ่นะครับ ขึ้นมาท้ายเดิม ท้ายเดิมเป็นแบบว่าท้ายสั้นเนาะ ก็คือแบบไม่ต้องเปลี่ยนท้าย ไฟไฟท้ายก็คืออยู่ตรงไฟเลี้ยวนะ มีไฟเลี้ยวในตัวเหมือนเดิมนะครับ นะ ยาง ยางนี่สเปคเดิมเลยนะผมยาง Bridgestone นะผม Bridgestone นะไซส์สองร้อยห้าห้าตอนนี้เป็นสองร้อยห้าห้านะครับ ประมาณนี้ กับเจ้า เอ็ม พัน อาร์ นะครับผม แม่เจ้าพูดแล้วขนลุก แต่ชอบจริงเขาว่าเป็นล้อคาร์บอนนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดูล้อคาร์บอนนะล้อ ดูล้อ ล้อ pure คาร์บอนแบบ monocoque อ๋อมีเซ็นเซอร์ด้วยนี่ ล้อ pure คาร์บอนนะครับ บอกเลยสุดในรุ่นนะฮะ ราคาหลายคนถามว่าราคาคันนี้ ค่าตัวน้องอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าตัว ดูเอาเองนะครับ บอกเลยราคาก็จีจ้าสวัสดแจ๊สเหมือนเดิมนะผม นะใครที่ชื่นชอบคันนี้ก็ติดต่อเซลล์ได้นะ เซลล์พลอยนะ เดี๋ยวแม่งเจ้าของไม่อยู่อ่ะ ไม่ใช่เจ้าของผิด เซลล์พลอยไม่อยู่นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ นี่ดูเต็มๆก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่รอดู เอ็ม พัน ดับเบิล อาร์ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ ไว้ติดตามชมนะ ก็สำหรับบูธ บี เอ็ม ประมาณนี้นะคร่าวๆ ปิดคร่าวๆ ปิดท้ายนะฮะ เอส พัน ดับเบิล อาร์ gen ใหม่ ก็คือ gen เดิม แต่ว่ามีปีกแค่นั้นเองนะครับ กับท้ายใหม่เหมือนเดิมฮะท้ายเดิม ท้ายใหม่ ท้ายเดิม ท้ายใหม่ ท้ายเหมือนเดิม แต่ก็ใหม่ขึ้นมานิดนึง ท้ายใหม่ก็ได้ อ่ะ นี่ วิงวิงนี่เขาเรียกว่าครีบครีบฉลาม ครีบหลามแต่ง ฝาดำ รถดูดุดันแบบไม่เกรงใจตังในกระเป๋านะครับ ฝากบูธ บี เอ็ม ไว้ด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่บูธหน้า สวัสดีครับ